สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน แน่นอนกับไพ่สีชมพู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์วาสนาจะมาดูดวงนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในกลุ่มคนโสด สาวโสด หนุ่มโสดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงคลิปนี้นะคะ จะให้คำตอบแห่งโชคชะตาของคนดวงโสดล้วนๆเลยค่ะ คนมีคู่ไปดูคลิปทำนายดวงเดือนกันยาทำเสร็จแล้วนะคะ จะได้รู้ดวงชะตาตัวเอง อันนี้ขอให้เป็นพื้นที่ของคนโสดทุกรูปแบบความสัมพันธ์ค่ะ ทีนี้ ไพ่ที่อาจารย์วาสนาใช้ในวันนี้นะคะ ใช้ไพ่จากราศีสีชมพูเพื่อให้เข้าไปสัมผัสดวงชะตาของแต่ละราศีได้มากที่สุดค่ะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบองค์รวมนะคะ น้องๆจะเห็นหน้าไพ่ทั้งหมดจะมีด้วยกัน 3 แถวนะคะ เป็นการดูดวงแบบองค์รวม ชาวราศีเมถุนเปิดใจกว้างๆค่ะ อาจารย์ไม่ได้ดูดวงคุณคนเดียว อย่าคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นตามนั้น หรือใกล้เคียงตามนั้น หรือว่าฉันจะต้องไม่เป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าอันนี้คือภาพรวมกลางๆเท่านั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าความหลากหลายของชาวราศีเมถุนมีเยอะ กรรมสัมพันธ์คู่สัมพันธ์ บุญสัมพันธ์แตกต่างกัน ฟังไว้เป็นแนวทางเผื่อหัวใจใครจะได้เป็นสีชมพู หรือแนวทางนี้ต้องระมัดระวังคลิปนี้มีคำตอบท้ายคลิปนะคะ จะเป็นการบอกว่าราศีที่มีเสน่ห์ของคุณมันเกิดขึ้นบริเวณไหนของอวัยวะบนร่างกายของคุณค่ะ ที่จะต้องดึงมาเพื่อใช้เรียกหนุ่มๆ เรียกสาวๆ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย การพยากรณ์ของอาจารย์วาสนาจะแบ่งออกเป็น 3 มิติรักความสัมพันธ์ ทั้ง 3 มิตินี้อาจจะมีเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่เกิดเลยก็ได้บางคนนะคะ ตามคอมเมนต์จะบอกว่า โอ้โห เกิดขึ้นทั้ง 3 เกณฑ์เลย อะไรจะเนื้อหอมขนาดนั้นคะอ่ะ เรามาดูกัน ชาวราศีเมถุนในกลุ่มเกณฑ์ที่ 1 นะคะ เกณฑ์ที่ 1 ความรักความสัมพันธ์ของคุณในกลุ่มเกณฑ์นี้ บ่งบอกว่าชาวราศีเมถุนนะคะ ยังคงเขาเรียกว่าโฟกัสที่เรื่องของการงาน หนุ่มโสดสาวโสดโฟกัสที่เรื่องของการงานเป็นหลักงานยังคงเป็นเรื่องใหญ่อยู่ ดังนั้นในมิติเกณฑ์ความรักที่ 1 นั้น ถ้าคุณมองในเรื่องของงานนั่นหมายความว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น คุณก็โฟกัสที่ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นสำคัญด้วยนะคะ วังวนยังตกเป็นแบบนี้ อนาคตเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าในมิติเกณฑ์ที่ 1 คนโสดจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการวุ่นวายกับตัวเองในเรื่องของการงานเป็นหลัก ยังคงไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะว่าบางทีเกณฑ์นี้นะคะ คนโสดในเกณฑ์มิติที่1เนี่ย ถ้าใครสมพงษ์กับเกณฑ์นี้และกำลังเล่าแล้วมันเป็นเรื่องของคุณ มันช่างไปโดนตัวคุณช่างเหมือนอะไรแบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีงานอยู่ หรืองานคุณไม่มั่นคง หรืองานคุณกำลังจะ ก้าวเข้าสู่อีกรูปแบบหนึ่งคือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือคุณกำลังตกงานอยู่ ดังนั้นคุณจะวุ่นวายเรื่องของการงานเป็นหลัก ยังตกอยู่ในวังวนของเรื่องของการงาน อุปสรรคยังเป็นเรื่องของงาน เมื่ออุปสรรคเป็นเรื่องของงาน มันก็ยากที่จะเปิดหัวใจรับใครเข้ามาในพื้นที่ของความรัก เพราะคุณมองว่าการงานเป็นเรื่องสำคัญ อนาคตเป็นเรื่องสำคัญ คุณยังบอกกับตัวเองว่าคุณยังไม่มั่นคงมากพอเลย ถ้าคุณยังไม่มั่นคงก็ไม่คิดที่อยากจะมีใคร เพราะรู้แหละ ถ้าเรายังไม่มั่นคงใครเขาอยากจะมาดูแลเรา ใครเขาอยากจะเอาเราไปเป็นภาระ หรือเรามั่นคงเราก็ไม่อยากได้ใครมาเป็นภาระ เพราะว่างานเขาไม่มีหรืองานเขาไม่มั่นคง ดังนั้นในเกณฑ์มิติรักเกณฑ์ที่1 เกณฑ์นี้หนุ่มโสดสาวโสด คุณยังคงดวงสถิตที่ความเป็นโสดอยู่ เพราะคุณกำลังโฟกัสเรื่องของงาน ความไม่มั่นคงของตัวเองก็ได้ หรือการเปลี่ยนแปลงในดวงงานของคุณก็ได้ หรือการตกงานของคุณอยู่ มันทำให้คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ มองเรื่องของงานเป็นหลัก หันไปทิศทางไหนก็ยังดูเป็นอุปสรรคหมดเลย ชีวิตของตัวเองยังไม่ราบเรียบเลย ก็เลยยังไม่ได้มองเรื่องของความรักค่ะ เกณฑ์ที่1ยังไม่ได้มองความรัก มองที่ตัวเองหาความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ เกณฑ์ที่1ไม่ใช่คุณ ลองมาฟังเกณฑ์มิติเกณฑ์ที่2นะคะ เกณฑ์ที่2นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ เกณฑ์นี้นะคะ บอกได้เลย ตบมือได้เลยค่ะ ตัดริบบิ้นแต่งงานได้เลยดีไหม เกณฑ์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ ภาพรวมไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย ได้ไพ่ The Lover เลยนะคะ คุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักเกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะกับดวงของคุณแล้วจริงๆ โชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอความสัมพันธ์ มันถึงเวลาที่คนที่ใช่จะมา มันถึงเวลาของคุณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปิดใจ หรือมันถึงเวลาแล้วที่ดวงของคุณจะได้พบคู่ คู่ในที่นี้คือคู่ที่มีเกณฑ์คบกันยืด คู่ที่มีเขาว่ามีวิบากกรรมทั้งด้านดี กรรมสัมพันธ์ที่ดี ความรู้สึกที่ดี คือคนเราจะมาเป็นคู่กันมันมีทั้งสุขและทุกข์ มันจะต้องมีกรรมสัมพันธ์ ดึงดูดให้เรามา ต้องอยู่ด้วยกัน มาชดใช้กัน มาควงคู่กัน มาเป็นคู่ครองกันเนี่ยค่ะ คุณมีเกณฑ์ต้องเจอต่อให้หนีแค่ไหนคุณก็ต้องเจอความรักครั้งนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ได้ลงเอยความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ เพราะว่าโชคชะตานำพาแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันถูกไปหมดอ่ะ มันเหมาะเจาะ มันลงล็อก มันเป็นเวลาที่ดี มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมันเป็นการเรียนรู้ความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ทั้งเหตุและผลที่ดี นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีมุมมองในความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้ว มีการเรียนรู้ที่จะก่อร่างสร้างตัวไปด้วยกัน นั่นหมายความว่าเกณฑ์มิติที่2 เป็นเกณฑ์ที่ได้เจอเนื้อคู่ คู่ครอง คู่สัมพันธ์ กรรมสัมพันธ์ และมีเรื่องของเขาเรียกว่าโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นคำว่าโชคชะตานี้บางทีอาจจะอยู่ไกลแสนไกลทำไมได้มาเจอ หรืออยู่คนละฟากฟ้าทำไมได้มาเจอ เอ๊ะ อยู่ตึกเดียวตั้งนานทำไมไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วสุดท้ายกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ โชคชะตาดึงดูดให้คนทั้งคู่มาเจอกัน ยินดีด้วยกับเกณฑ์มิติที่ 2 ใครเจอ นั่นหมายความว่าเกณฑ์เจอความรักในเดือนกันยายนเป็นเกณฑ์สัมพันธ์ที่ดีค่ะ คุณมีเกณฑ์เจอคู่ครองและคบกันยืดยาวด้วยนะคะ ทีนี้ก็ต้องลุ้นต่อไปนะคะ ความรักอันนี้ต้องใช้เหตุและผลเยอะๆนะคะ และก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ มาต่อค่ะที่เกณฑ์มิติที่ 3เกณฑ์ที่ 1 ไม่ใช่ เกณฑ์ที่ 2 ไม่ใช่ ลองมาฟังเกณฑ์ที่ 3 ค่ะ เกณฑ์ที่ 3 ใช่คุณหรือเปล่าคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ใบแรกตกที่ความเขาเรียกว่าความกังวลใจ วังวน ความรู้สึก อันนี้อาจจะคาบเกี่ยวจากของเดือนที่ผ่านมาคือเดือนสิงหานะคะ ความรักอยู่ในช่วงที่อึมครึม หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ย มันเป็นช่วงอึมครึมมากๆเลย นั่นหมายความว่าคุณจะเจอความรักที่ผ่านมาในช่วงของเดือนสิงหา หรือมาเจอรักครั้งใหม่ในเดือนกันยายน แต่มันเป็นความรักที่ทำให้คุณติดคิดมาก และมีเกณฑ์การให้อภัยกันสูง มีการผิดพลาดเกิดกันสูง ความรักของคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหึงหวง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ แต่มันจะมีการหึงหวงกันแรง มีการ โมโหกัน มีการแบบ ใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน นั่นหมายความว่ามันในมิติที่ 3 เนี่ย หนุ่มโสดสาวโสดจะมีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ แต่เป็นความรักที่ใช้อารมณ์เป็นหลัก และมีเกณฑ์การให้อภัย รักแรง หึงแรง โกรธแรง แล้วก็ ติดหนึบ คือติดเรา หลงเรา เขาเรียกว่ามันเป็นการดึงดูด คนที่สายมูเตลูชอบมูเรื่องสีผึ้งบนทาปาก ชอบมูเรื่องของเสน่ห์ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คุณอาจจะได้เจอความรักแบบนี้ด้วยนะคะ หรือการใครไปขอพรความรักก็จะสมพงษ์ในเกณฑ์ที่ 2ใครใช้เครื่องรางของขลังก็จะสมพงษ์ในเกณฑ์ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นดึงดูดเรื่องความรักด้วยการมูเตลูเป็นหลักแล้ว ทีนี้เกณฑ์ความรักในรูปแบบที่ 3 เนี่ยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในการพบเจอกันในที่ทำงานนะคะ และก่อเป็นความสัมพันธ์ด้วยการไปแฮงเอาท์ปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆนะคะ หรือการทำงานในสถานบันเทิง หรือการเจอกันตามสถานบันเทิงต่างๆนะคะ ก็ก่อให้เกิดเป็นความรัก แต่เป็นความรักแบบเชิงเสน่หามากๆอ่ะ เชิงแบบคิดถึงตลอดเวอ่ะ เชิงแบบ หวงอ่ะ หึงอ่ะ ไม่เจอหน้าก็แบบต้องคุยกันตลอดเวลา มันจะเป็นความรักที่ไม่เน้นเหตุผลเหมือนมิติที่ 2 อันนี้จะเป็นมิติแห่งการหึงหวงกันแรงมากกว่านะคะ อย่างที่บอกค่ะ ใครขอพรความรักกับเทพจะเป็นมิติที่2นะคะ จะสมพงษ์ใครขอพรใครใช้สายเครื่องรางของขลังเสริมเสน่ห์ก็จะเป็นมิติที่ 3 ดังนั้นนะคะ ในกลุ่มของชาวราศีเมถุนนะคะ มิติที่ 1 โฟกัสเรื่องงานของตัวเองเป็นหลักนะคะ มิติที่ 2 มันเป็นจังหวะเวลาที่ดวงชะตาต้องเจอนะคะ และได้คู่ดีด้วยนะคะ เกณฑ์มิติที่ 3 หึงหวงหลักๆเลยหนักๆเลยนะคะ ความรักค่อนข้างมาในความว้าวุ่นใจหนักๆเลยนะ ก็มีเกณฑ์เจอความรักทั้ง ราศีเมถุนนะถ้าให้ตัดสินใจเขาเรียกว่า1ต่อ2นั่นหมายความว่าเกณฑ์หนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยาจะมีเกณฑ์พบเจอความรัก มีเกณฑ์ได้เจอคู่ มีเกณฑ์ได้สละความเป็นโสดต้องมีการเรียนรู้กันเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยาค่อนข้างมากทีเดียวเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบางคนนะคะ ที่อยู่ราศีเมถุนแล้วดวงเขาเรียกว่าดวงแบบ แหม่ไม่มีใครเข้ามามันบอดด้านความรักซะเหลือเกิน อาจารย์แนะนำนะคะ ราศีเมถุนถ้าเป็นสุภาพสตรีนะคะ ราศีคุณอยู่ที่กลิ่นกายนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าให้ใช้น้ำหอมกลิ่นยั่วยวนนิดนึงเซ็กซี่ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาจะเหมาะสมกับคุณมากๆ และผู้ชายจะชอบมากๆนะคะ ส่วนคุณสุภาพบุรุษนะคะ เสริมเสน่ห์ของคุณตอนนี้เสน่ห์ของคุณนะคะ อยู่ที่ริมฝีปากค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณถอดแมสมานะคะ ปากอย่ามันปากอย่าแห้งปากให้ละเรื่อเป็นสีชมพูเหมือนหนุ่มเกาหลีเอาไว้นะคะ มันจะเป็นราศีที่ดึงดูดและทำให้ผู้หญิงมองปากของคุณแล้วมันน่าจุมพิตมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมความรักของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สัมผัสดวงบ้างหรือไม่สัมผัสดวงนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นภาพรวมการพยากรณ์แบบองค์รวมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ แต่ใครได้เจอคู่มาเม้มบอกอาจารย์วาสนาบ้างนะคะ จะได้อวยพรให้ค่ะ จะได้สมหวังยาวๆไปด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนปรารถนาให้คน หนุ่มโสดสาวโสดคนชาวราศีเมถุนได้พบรักนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ